ครับ
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยครับ
อะไรนะครับ
ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยครับผม กด Y ได้ไหม
ยิงปืน
โอ้โห กัญชา
นิดเดียวตำรวจนิดเดียวเอง
ไม่นิดนะ ไม่นิด ไม่นิด
ปืนเร็วตำรวจจะรีบปืนผมเลย
เอ้ย แต่มันต้องเข้าคุกก็ดิ เข้าคุกปืนหายนะ
ครับโอเคครับ
โอเคครับ
กันเลย
เฮ้ยมันเจอว่ะมันเจอว่ะ
ใครวะ โอ้โหแล้วรถเร็วซะด้วย รถโดเนทตามไม่ทันจริง
เออเราต้องปรับรถตำรวจให้เท่ารถโดเนทเนี่ย
ๆไม่ต้อง
วิ่งสักห้าร้อยพอละ
ไปไหนอะไปไหนอะใครอะ
แม็กลาเรนเนี่ย
จริงไอ้แม็กลาเรนน่ะเป็นรถแรก ของตำรวจยศต่ำๆ
เนี่ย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 ซ้าย
แต่ไอเนี่ยไอ้รถที่คุณไฟขับอะเฟอร์รารี่อะแรง
บุ้งนี่หว่า
อะไรเหรอ
หยุดรถก่อน หยุดรถหน่อย
อยู่ทำไม
ตรวจค้น ตรวจค้น ขออนุญาตตรวจค้นหน่อย ขออนุญาตตรวจค้น
ทุกคนอยู่ทางไหนวะ
แก๊งโคโยตี้ เดี๋ยวนะทำอะไรอ่ะ
ลงรถแล้วกด Y ครับ
โคโยตี้
กดกด Y อ่าถือปืนทำไมครับ
ทำไมอะคะ
เก็บปืนด้วย เอาเอาไปไหน กด Y กด Y
อยู่ตะค่ะอยู่ตะค่ะ
สองเก้าสองเก้าบุ้งกีกด Y หน่อย โอเค
เก็บเพชรอยู่
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับผม
อย่าค่ะคุณตำรวจเก็บเห็ดอยู่ ไปด้วย
ตลกอ่ะ
ตำรวจทำร้ายประชาชน
ใจนะฮะ
เอฟตอนนี้ยศอะไรวะ
ร้อยตำรวจเอก
พี่ใส่ให้สิบเลยนะน่ะ
จะร้อยตำรวจเอก
ไม่เองนะเราตำรวจเอกนะ
ยศสูงปี๊ด
ผมยังว่าที่อยู่เลย
ว่าที่ ผลงานไม่ดีไงผลงานไม่ดี ไปโดนยิงแตก
เคยเป็นที่ไหนหรอ
คือเวลาบางทีเราเอามือออกจากรถมันจะเห็นเห็นมือเราครับ มันจะยิง
มือก็ตาย
ยิงมือเราตายครับใช่ต้องดูดีๆ ผมก็เกือบตายหลายรอบแล้วพอเอามือออกไปอะ
บอกเขาบอกมันเป็นรถเก็บศพ แต่มันทำเป็นรถตู้
หลายรอบแล้ว
รถปอเต็กตึง
อ๋อ
มีหลายที่นั่ง
แต่นั่งได้แค่สองคน
ใช่
กด วาย ครับกด วาย ครับ
ผมว่ารถผอ ดี ขับง่าย เพราะมันไม่แรง
อยากได้มอเตอร์ไซค์มากกว่า
หนึ่งสี่เก้า ไกลไหม
เฮ้ยรถมัน
เดี๋ยวผมไปให้ก็ได้พี่
เออแต่เคยเอารถตู้ไปปีนเขานะ หน้าเละหลังเละแต่ก็ขับได้เหมือนเดิม
มันมันเละแต่มันก็ขับได้
เออเละแต่ขับได้ประหลาดมาก
โคตรถึกอ่ะ โอ้เรียกอะไรเยอะขนาดนั้น
ใจเย็น ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ตำรวจผมเงินแดงติดลบพันสองอ่ะ
โจรยิงตาย
แต่ตรงนั้นมีหมออยู่นะ เดี๋ยวให้เนมเนมชุบแล้วกันน่าจะจุดเดียวกัน
จอดก่อนครับ
เขาบอกว่า
กด Y ด้วยครับผม
หมอไม่พิมพ์มาด้วยล่ะ หมอผมโดนเฉยเลย
ยังไงนะ ประมาณว่ามาให้บอกด้วยเหรอ
ใช่
รีบไงรีบมาช่วย ขอโทษได้ปะล่ะ
ผมบอกว่าผมรีบเขาบอกว่าเนี่ยผมเป็นหมอเก่า
เงินแดงติดลบพันสองอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ติดลบอะไรครับ
บอกไปขอโทษได้ปะล่ะ
เงินแดงติดลบ
จะบอกมาชุบให้ก็ดีแล้ว แต่ผมไม่ได้พูดเนี่ย
Hey, wake up.
แป๊บนึงนะพี่ขอกินสตรอเบอรี่
จ้า
เออ เออ เออโดนหมอไฟจับ เออผู้กอง เออ
เรียกยศก็ผิด ตายแล้ว
พี่ไฟเออร์ นานเลยนะคนเนี้ย
จับมันขังคุกนานๆแม่งเกรียนยิงแอดมินเฉย
คนไหน
เนี่ยไอไอเนี่ยเนี่ย
เข้าไปทางไหนครับข้างในเหรอครับ
เออเนี่ยไอชุดแดงเนี่ย
แต่นะไซโคไซโคสักอย่าง
หนึ่งสองเจ็ดยิงแอดมินเหรอครับ
เปล่า
อ่ะพูดพูดดีๆดิ
เปล่าครับพี่
ชุบเลยป่ะครับ
โอเค
ผมไอ้นี่ผมจะยิงไปทางอื่นไงแล้วมันลั่นไปโดนแอดมินแอดมินผมมองไม่เห็น
คือยืนอยู่เฉยๆไง
คนนั้นเขายิงผมด้วยพี่คนนั้นเขายิงผมด้วยคนเนี้ยคนเนี้ยเขายิงผมด้วยผมจำได้ เขาเขาเขายิงผมด้วย
ถอยหน่อยถอยหน่อย
ที่ร้านที่ร้านรถที่ร้านรถ ที่ร้านรถเขายิงผม เขาพยายามจะยิงผมแต่มันอยู่ใน safe zone
วินเนอร์ชุบหนึ่งชุบหนึ่งสามหกยังอ่ะ ฮัลโหล
ผมหลุดครับ
อ๋อวินเนอร์หลุดเหรอ
เนอร์หลุด
ใช่
เคหนึ่งสองห้ากด เอฟ เจ็ด จ่ายค่าปรับด้วยครับ
เดี๋ยวผมไม่ให้ก็ได้พี่ผมชุบเสร็จแล้ว
ไม่ไม่พี่กำลังไปแต่พี่เห็นว่ามีคนอยู่ตรงนั้นมีหมออยู่ตรงนั้น จะถามเคแป๊บ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ เอาแล้วบินไปติดใครวะนะเมื่อกี้
ผมไปสองศูนย์ห้าครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขึ้นยังครับ
ขึ้นแล้ว
พี่ไฟครับยิงตำรวจตายกี่นาทีดีครับพี่
เอ่อปกติตอนนี้เอาแค่ร้อยยี่สิบพอ กด เอฟ เจ็ด จ่ายบินด้วยครับผม ฮัลโหลหนึ่งสองเจ็ดจ่ายจ่ายยัง โอเค
อ้าวพี่มีคนยัดเงินแดงให้ผมสองหมื่นแปด
สองสี่ศูนย์ครับ เอฟ เจ็ด จ่ายบินด้วย
พี่ไฟพี่ไฟมีคนยัดเงินแดงให้ผม
ชุบครบยังครับ
ร้านค้าจีน F ปล้นอีกแล้ว
กำลังไปครับ
ครับ ใครวะเนี่ยโอ้มิสเตอร์แบงค์คนเดียว เจรจาไหมครับ
เจรจาครับเจรจาครับ
สองข้อครับผม
ไม่ไม่เล่นรถกับไม่เล่นลูกซองครับผม
โอเคครับ เอาเอารถถอยมา เดี๋ยวจะวิ่งเข้าทางนั้นไง
เคขับรถเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อได้จ้า
นอกรอบครับ
เคขับรถเล่นเหรอ
เปล่าเปล่าผมมานะไปเปลี่ยนรถข้างบนกระลาดรถพี่
อ๋อก็ยังว่าขับขับอ้อมแมปเล่นเหรอ
เปล่าเปล่า มันช้าพี่
ก็ทำไมไม่เอาคันอื้อเยอะแยะ
เอ่อหมอมาชุบตำรวจเลยครับ ยังไม่ได้ประกาศวงแดงครับ มีอีกไหมเนี่ย
น่าจะมีไม่เยอะนะครับแก๊งนี้
รักนาจุ๊บจุ๊บรักคนหนึ่ง เสียงหวอใคร หมอ ใช่
ชุบใครก่อนคะ
ชุบตำรวจครับตำรวจชนะครับ มากันสองคนเหรอครับ
มาวอร์มมาวอร์มครับ
อ๋อ อุ๊ย เดี๋ยวเอามิสเตอร์แบงค์ไปด้วยเลยเด้อ
ให้ชุบเลยไหมคะมิสเตอร์แบงค์
ได้ครับพี่
เดี๋ยวไปชุบที่สนดีกว่าครับ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปชุบสอนอเนาะ
ครับ เอ่อคดีมีสมรู้ร่วมคิดก่อเหตุฆ่าตำรวจหนึ่งคนปล้นร้านค้านะ หมอชุบเลยครับ
หมอหมอ
ครับผม
จ่ายครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วพี่ครบแล้ว
ไอ้ปวดหน่อยดิเฮ้ยไปไหนอ่ะ
มิสเตอร์แบงค์นี่ชุบเลยปะ
เอฟเจ็ดจ่ายบินหรือยังครับคุณอะ
จ่ายหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซิร์ฟเยลโล่แม่งโดนยิงฮะ
อ้าวเหรอ
เออ ระวังระวังโลลิป๊อปโดนยิงนะ
เฮ้ยโลลิป๊อปมีเซิร์ฟเดียวอย่ายิงเลย
แล้ว คนนี้มีมิสเตอร์แบงค์นี่เอาไงครับพี่ไฟ
โอ้เซิร์ฟสามสามทับสามสาม
เอาคดีออกไปสักคดีหนึ่งครับ
สามสามทับสามสอง
บอกเขาปล้นครั้งแรก
เจ๊ เซิร์ฟเซิร์ฟเต็มเลยสุดยอดเลย
ไหนครับ after life ครับ
โอเค
เนี่ยเขารอ after อยู่เนี่ย
อร่อยเฉยโอเค
รอ after หนึ่งเก้าเจ็ด
เดี๋ยวผมไปให้ครับ
ขอบคุณครับ
มีรอยอารยธรรมที่เงินแดงเหรอ
สวยแล้วไงผมกดตัวยูแล้วขี่ไม่ขึ้น
ดีครับ
โอ้ให้ชุบต้องเงินแดงซะด้วย
กด Y หน่อยครับผม โหสองร้อยห้าสิบบาทก็เก็บไว้เนาะ
ครับผม
โอเคครับ
เท่าไหร่ถึงโดนจับครับเนี่ย
หมื่น
สี่สี่นี่เพื่อนน็อตปะเนี่ย
อ่า อย่าอย่า จะไปไหน กด Y ก็ไม่ตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยสองรอบแล้วนะพวก
โอเคนะเพื่อนตามนี้นะเพื่อนตามนี้นะ
เดี๋ยวแล้วเงิน
เฮ้ยเพื่อนหนีไปก่อนเพื่อนหนีไปหนีไป
หนีไปก็หนีไปตูนนี้
ไปหนีไปหนีไปหนีไป
มีการบ่อยเพื่อนหนีว่ะ เอาเรื่องว่ะ เราไม่มีของมาทำอะไรกันงง
เปล่า
มาเดินเล่น
มาเดินเล่น
อ๋อมาดูลาดเราให้เพื่อนใช่ไหม
เปล่าเฮ้ยเพื่อนหนีหนี
หนีหนีหนี
หนี
เข้มไข่ตรงไหนอะ
กดกด Y ครับกด Y หน่อยครับ
โอเพียมไข่ตรงไหนครับ
กด Y ครับ กด Y ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมไปครับหนึ่ง
พี่ไปหนึ่งเก้าเจ็ดป่ะครับ
ใช่จ้ะไกลไหมเนาะ
อ้าว
ไม่ไกล
อ้าวตำรวจฆ่ามั่วเฮ้ย
แถวเงินแดงอ่ะหนึ่งเก้าเจ็ดอ่ะ
กันเลยเราตำรวจฆ่ามั่ว
แถวแบงค์เงินแดง
เมื่อกี้ผมก็ไป
ใช่ไหม
แถวเงินแดง
ถือว่าหนีการตรวจค้นครับผมย้ำสองสามรอบแล้วว่าให้กด Y
หนึ่งเก้าเจ็ดนี้โดนหมายจับอยู่ปะเนี่ย
หนีหนีไม่ถึงกิโล
ซ่อนตัว
เอาแล้วคุณไม่มีของ
แค่เดิน
มันจะหนีกันทำไมวะ
โดนคดีอยู่เปล่า
เปล่าผมเก็บไว้แถวเนี้ยแหละ
ไปไหนแล้ว
สายป่วนนี่วะเนี่ยสายปั่น
เปล่าผมเก็บไว้แถวเนี้ยแหละ
ครับผม
ผม
หนึ่งเก้าเจ็ดโดนคดีอยู่คะ
ด้วย
เดี๋ยวดูให้นะ
ฝั่งนี้หน่อย
เพราะว่าอยู่แถวแบงค์เงินแดงอ่ะ
ไม่ต้องปรับผมแล้วนะ
ไม่มี
ผมหมดตังค์แล้ว
ไม่ปรับอะไรแล้วเดี๋ยวให้หมอชุบที่สอนอแล้วก็ไปกันได้เลยไม่เจลด้วย
โหพี่ขับรถช้า
โอเคโอเค
พี่ขับต่อเฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่กล้าพี่ขับไม่เกินเก้าสิบ
ครับผมเดินไปไหน
ช่างอ่ะอยากเป็นช่างอ่ะ
คุณไฟช่วยต่อยผมทีครับ
ทำไมแก๊งผมมาสอนอบ่อยอะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางช่วยผมด้วย
ผมกินกล้วยอยู่บนหลังคา
ไปไปไป
ไปเพื่อน ไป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 
หนึ่งเก้าเจ็ดอยู่ตรงไหนคะฮัลโหล
ผมครับหมอ
เออเมื่อกี้ผมเห็นรถตำรวจหลุดไปคันคันหนึ่งอะ
ฮัลโหลครับพี่ ถ้าพี่มาโรงพยาบาลเบิกรถให้ผมหน่อย
ร้านค้าร้านค้า
ไปไปไปเม็ดเม็ดไปเม็ดแกน เย้
โอเพียมโอเพียม
ไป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 พาวไปพาว
ไป ตำรวจอีกคนนึงไปไหมครับ
ไปครับผมกำลังไป
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมอสครับ
โหเดี๋ยวรถอะไรวะเนี่ย
สองข้อเอาอะไรครับผม เจรจาสองข้อเอาอะไรครับ โนรถโนแก๊สนะครับพี่
ไม่รถไม่แก๊ส
ครับ
มีรอบนอกไหมถาม
ไม่มีครับ
โอเค F เคอร์ฟิวเลย เขาเล่นลูกซองใช่ไหม
ซองได้ครับซองได้
จริงเปิดประตูก็ค่อยกิ้งเข้าไป
อืม
ขนมขนมยิงเปิดประตูเลย
เข้ามาผม
ตามนะเอาจะตามเปล่าใครจะตาม
พี่ตาม เฮ้ยมันจริงแล้วมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เอฟอย่าอย่าเพิ่งเอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
โคตรแหลกกันเลยเอพีเล็บเลนหนึ่ง
ยิงไอ้นี่ให้ตายก่อนไอ้ตัวตรงเคาน์เตอร์อะแล้วค่อยเข้าไป
หาเรื่อง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชาร์จให้
อ่ะอยู่บนฟุตบาทแล้วอยากอยากอยากซิ่งเอาเลยเต็มที่
กระตุกกระตุกแป๊บนึง
กระตุกกระตุกกระตุกโดนยิงป่ะครับ
กระตุกเหรอวะ
ไม่น่ารอด
อ่ะกระตุกกระตุก
ตุกเหรอวะ
กระตุก
เฮ้ยทำไมกระตุก
เซิร์ฟโดนยิงไอ้เหี้ย
เซิร์ฟยางแหลกแตกโอ้โห
โอ้โหคนแหลกอ่ะ
เซิร์ฟโดนยิงเซิร์ฟโดนยิง
เรียบร้อย
โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเต็ม
เซิร์ฟ
เซิร์ฟไปเอิ้นไปนอกเมืองผมไปนอกเมืองแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายหายกระตุกแล้ว
ลอลิป๊อปโล
ถอยหน่อยถอยหน่อย
มันเล่นมันนะ
เซิร์ฟยางแหลกอะแตก
แต่ว่าตอนนี้ไม่แหลกนะคะ
ไม่แหลก
ตอนนี้หายแล้ว
ใช่ใช่
เหลือตัวข้างในมา
เครื่องบินลงเครื่องบินลง
สวย
test
เล่นลิ้น
เซิร์ฟ test ก็ยังจะลงเหรอ
เป็นคนเยอะ
ตาย
จ๋าเป็นธรรม
เฮ้ยเอายิงนัดเดียวไม่ตาย
ผมยิงโดนหัวไม่ตายเมื่อกี้
ยิงไม่โดนหัวครับยิงไม่โดนหัว
โอ้แตกโอ้
อัดคลิปอยู่ครับ เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้
ตรงกลาง
เฮ้ยอย่าอ้างเฮ้ย
ไม่ใช่เหรอใช่เหรอ
เก้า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 
เอายังไงเนี่ยเอาเฮ้ย
ไม่นัดเดียวไม่ตายอ่ะโห
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ขับพอขึ้นไปยิงได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไม่แปลกไม่แปลก
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ขาวสะอาดครับไม่มีไม่มีไอ้นี่อยู่แล้วไม่มีกั๊กไม่มีกุ๊กกิ๊กอยู่แล้ว
ใครมันสนวะอยากรู้จริง
เซิร์ฟโดนยิงแล้วโคตรดีเลยอะ
เซิร์ฟเซิร์ฟโดนยิง
ๆเดินเดินโคตร slow
ชิบหายแล้วใครใส่บิน
เรียบร้อย
ใส่บินใส่กูเนี่ย
โคลงเพื่อ
บินเก้าเก้าเก้าใช่ไหมครับพี่ไฟ
เมื่อกี้มีคนยัดบินผมมาเนี่ย
เออ
ก็บินโปพี่บินโป
แต่กดแต่กดดูไม่ได้
ใช่
โอ้เซิร์ฟโดนยิงน่าเกลียดจัดอะยังไม่ได้เปิดให้ไอ้นี่เลยเนี่ยเซิร์ฟทดลองยังจะยิงกูอีกโอ้ยตายละ
อ่า
ไม่ทันไรเอาแล้ว
ดีเซิร์ฟจ้า
เหมือนมีคนขับเครื่องบินมายิงด้วยเลยเมื่อกี้
ใช่เครื่องบิน
มันระเบิดเครื่องบินแบบโหแหลกชิบหายเลย
เครื่องบินมันเครื่องบินมันลอยอยู่ข้างบนอ่ะใช่ไหม
เซิร์ฟยังแหลกอะแตก
ลอยแล้วถล่มลงมาตรงพื้น โห เขาเสกตรงผมอย่างเยอะเลยพี่
มันเสกใส่ทุกคนครับ ใครอยู่ตรงไหนคือโดนเครื่องบินเหมือนกันหมด เละเทะ